ร้อนๆเลยนะจ๊ะ มาชิมดูจ้ะทุกคน อืม อร่อย สวัสดีค่ะทุกคน Guten Morgen เช้านี้ทำผัดบวบนะคะ ใส่น้ำมันมะกอกนะคะทุกคน ใส่กระเทียมทุบลงไปค่ะ ทำกินง่ายๆนะจ๊ะ อันนี้เราจะใช้ไข่ สองใบนะคะ คุณ นี่คืออาหารเพื่อสุขภาพของเรานะจ๊ะ พี่น้องจ๋า กินไข่นะจ๊ะ ใส่บวบลงไปจ้า บวบซื้อมา ต้องกินก่อนที่เขาจะ กลับบ้านนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวเขาจะไปบ้านเก่าก่อนนะ ขาดไม่ได้นะจ๊ะเกลือฮิมาลายันหนึ่งหยิบมือ เกลือฮิมาลายันมี แร่ธาตุเยอะมากนะจ๊ะ ทุกคน ใส่ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยปรุงแค่นี้นะคะไม่กินหวานไม่ใส่น้ำตาลจ้าทุกคน ผัดบวบเป็นเมนูง่ายที่สุดนะจ๊ะทุกคน ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะจ๊ะ เดี๋ยวก็สุกแล้วค่ะแป๊บเดียวนะทุกคน จะเติมน้ำสุกลงไปนิดนึงนะคะ ไม่เยอะนะคะทุกคน ก็จะได้ อาหารของเรา ตอนนี้บวบเริ่มสุกแล้วนะคะเราจะใส่เต้าหู้ เต้าหู้ไข่ไก่หนึ่งอันนะคะทุกคนเพื่อเพิ่มโปรตีนนะคะเราจะบีบแบบนี้นะคะทุกคน ธรรมดาเราจะตัดเป็นชิ้นๆเนาะ แต่ทีนี้ ดูใน ติ๊กต็อก นะคะ เขากินแบบนี้นะทุกคนวิธีที่ถูกต้องนะเนี่ย นี่คือวิธีที่ถูกต้องนะจ๊ะพี่น้องบีบลงไปเป็นเส้นๆอย่างนี้นะคะ เราก็ทำผิดวิธีมาตั้งนานนะพี่น้องจ๋า นี่บีบแบบนี้จ้ะเพราะว่าเขาทำแหลมๆไม่ให้เราบีบเนาะ นี่ค่ะ ทุกคน นะคะหน้าตา น่ากินเลยทีเดียวนะจ๊ะพี่น้อง นี่ค่ะ ผัดบวบใส่ไข่ใส่เต้าหู้ไข่นะจ๊ะ ทานเล่นๆได้ทานกับข้าวสวยนิดนึงนะจ๊ะทุกคน รสชาติก็ปรุงไม่หวานนะคะ นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวพอร้อนมากๆเดือดมากๆก็สุก เราจะเติมนี่จ้ะทุกคน พริกไทยนะจ๊ะพริกไทยป่นจ้ะลงไปจ้ะ หอมอร่อยแน่นอน โอเค ผัดบวบใส่ไข่ใส่เต้าหู้ไข่แสนอร่อย เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องจ้าบ๊ายบายจ้า